สวัสดีครับผมกดเมืองน้ำดำครับ มื้อนี้มาเยี่ยมชมกรงเพาะครับมื้อนี้ อ่าแจ้งข่าวครับ อ่านี่เป็นชุดแรกของปีนี้ครับ อะไรก็เป็นคอกแรกพร้อมครับอ่าผมมีอยู่สองคอก ที่เพาะติดอีกคอกหนึ่งยังบ่ติดครับอ่าเดี๋ยวมาชมกันครับ นี่ครับ นี่ คอกนี่ นี่ครับ เห็นบ่น้อครับ นี่ เป็น สองโตครับอาอาจจะพอจะเห็นอยู่เนาะครับ นี่ครับ อ่า ตัวพ่อนี่ หมดอายุต่อครับ อ่า เป็นนกต่อจาก ไอ ปลาสูงไหมครับแถวปลาสูง อ่าส่วนตัวเมียนี่ก็เป็นลูกผสมสีน้ำตาลทองครับเนี่ย ได้ลูกสุดแรกออกมา ตายครับ นี่เป็นสุดสองครับอ่านี่สุดสองได้สองตัวเป็นสีปลาเบิดครับ ถือว่าเป็นสีปลาเบิดก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ เฉลยนี่ร้อยกว่าแล้วครับอ่าตัวพ่อนี่ เป็นนกปลาสูงจากเมืองกาญครับเนี่ยครับ นี่ถือว่าปีนี้ถือว่า ถือว่าได้เป็นคอกแรกที่ยังมีชีวิตอ่าครับ กุกเดียวทั้งคู่ครับนี่ครับ สุดแรกออกมาเลี้ยงลูกบ่เป็นครับ เลี้ยงลูกบ่เป็นตายทั้งคู่เลย อ่านี่เป็นชุดสองครับชุดสองถือว่าโอเคครับถือว่าเลี้ยงลูกเป็นแล้ว อ่านี่เดี๋ยวมาคอกที่สองครับที่ประสบผลสำเร็จครับ นี่ครับ นี่คอกนี่คอกที่ พ่อแม่พันธุ์ที่สองครับ ตัวนี้ ตัวเมียกุกเดียว สีน้ำตาลทองคือกันครับ เนี่ยครับ นี่เป็นคอกแรกเลยครับ ออกมาสองครับตัวตัวพ่อนี่เป็นหากุก หากุกคู่อ่างเกือบตลอดนะครับตัวพ่อนี่ผมเคยลงผมเคยลงไปเทือนหนึ่งแล้วผมซื้อมา อ่า ผมเคยลงไปแล้ว ออกมาสองโตครับแต่ว่าตัวหนึ่งนี่ครับตายแล้วนี่ เนี่ยน่าจะเลี้ยงยังบ่เป็นครับเลี้ยงลูกบ่เป็นนี่ครับ อ่าพ่อจะเห็นอยู่นี่ครับจะว่าน่าจะเหลืออีกตัวหนึ่งครับอยู่ในนี้แหละ เดี๋ยวผมให้เบิ้งครับ ยังบ่ เหลือบ่บู้ครับ อ่าโอเคครับเหลือครับ เหลืออยู่ตัวนึงนะครับมันกระเดกกระดิกอยู่นี่เนี่ยเนี่ยแต่ว่าจักสิรอดบ่รอดครับ ถือว่าคอกแรกติดเลยครับ อ่า ถือว่าไข่เทียแรกคอกแรกติดเลยครับได้ลูกเลยแต่ว่ายังเลี้ยงบ่เก่งครับยังเลี้ยงบ่เป็น อ่าอาจจะตายไปตัวนึง ส่วนเขาแขกเขาแขกมือปืนมีครับแต่ว่า ติดไข่เบิดครับก็เลยบ่ได้ฝากไข่ครับฟักไข่เบิด อ่าส่วนส่วนนี้เป็นคอกสามครับ อันนี้เป็นสองกุ๊ก สองกุ๊กคู่อ่างสองกุ๊กเต็มคู่อ่างเปิดอายุต่อกันครับ เนี่ยครับ ตัวเมียกับสีน้ำตาลทองคือกันครับ แต่ว่าอันนี้ผมบ่ได้เทียบครับผมจับใส่เลย ต่อกับเขากันได้แล้ว น่าจะมีสิทธิ์รุ่นครับอ่า เดี๋ยวรอเบิ่งก่อนครับเดี๋ยวผมก็สิเปิดแบงอยู่ นะครับ ส่วนนี้เป็นนกเฉลยที่ เอฟ ซี เพิ่นจองไว้ครับ ส่วนนี่คือคอกปัญหาครับคอกนี่ สองปีแล้วยังบ่ได้เลยครับ ตัวเมียคู่ค้นครับคู่อ่างเจ็ดกุก ส่วนโตเอ้ยตัวผู้ครับตัวผู้นะคู่ค้นเจ็ดกุก อ่าส่วนตัวเมีย เป็นนก เจ็ดกุก คู่อ่างแก้มคือกันครับนี่ครับอ่าแต่ว่ายังบ่ประสบผลสำเร็จครับไข่หลายรอบมีเสื้อครับแต่ว่าไข่บ่สมบูรณ์ครับ ไข่ออกมานี่ก็คือว่าเป็นไข่ใบน้อยๆมีโตแต่ว่า บ่สามารถที่ฟักเป็นโตได้ครับบ่สามารถออกมาได้ตายตลอดครับ ผมคิดว่าตัวเมียน่าจะบ่สมบูรณ์ครับ อ่าเนี่ยครับ ส่วนนี้ก็มือปืนเดือนครับ มือปืนนี่ก็มีลูกครับสองตัว อันนี้ก็มือปืนครับมีลูกอยู่สองเดือนครับ อ่าโอเคครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นี่ด้วยครับ สวัสดีครับ